สูงร้อยสามสิบสามบวก กินเก่งเด้อพี่น้องกินเก่ง หางใหญ่ ยาวเนาะหางใหญ่ยาว หน้าเขาเปิด หน้าเขาเปิดพี่น้องหน้าเขาเปิด เล็บงามขาใหญ่ พี่น้อง ท้ายใหญ่ๆ หลังเปเป ท้องประมาณสามเดือนสี่เดือน โจจูจิมมี่เพิ่นเนาะเบิงเบิงเบิงพี่น้อง หางยาวหางใหญ่ ดากต้นต้น จิมมี่เอเป้ ตัวยาวอ่างลึก ตัวยาวอ่างใหญ่เนาะพี่น้องเนาะใครสนใจบ่เนาะมีคนสนใจบ่ กินเก่ง ตีนก็งามเนาะ เชี่ยง กินหญ้าเก่งกินทุกอย่างกินเฟียงกินหญ้ากินผักบุ้ง พืชสีเขียวกินเบิดเนาะพี่น้องมีคนสนใจบ่เนาะเออบักพร้าวใหญ่ๆ ลูกลูกที่สามในท้องเด้อพี่น้องลูกที่สามในท้อง ดากใหญ่ๆท้ายเปเป แข้งขา หลังก็ใหญ่นะพี่น้องเนาะหลังเปเปเอ็ดเลดเลย สูงประมาณร้อยสามสิบสามบวก กำไร ข้างหลังข้างหน้าบ่มีเนาะ บ่มีตำหนิจากยางเด้อพี่น้องเด้องามๆมีใครสนใจทักมาได้เด้อ สนใจทักมาเบอร์ลูกชาวนาพาเลาะได้กันเด้อพี่น้องได้เด้อได้เด้อพี่น้องพี่น้อง